สวัสดีครับ จากนาย Solar Power นะครับ วันนี้เราจะมาลองรีวิวเปิดแอร์กันดูอีกสักรอบนะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดแอร์กันดูว่า ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะสามารถเปิดแอร์ได้ตลอดคืนไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมารีวิวกัน ตอนนี้ก็เปิดแอร์นะครับที่ ยี่สิบหก องศา เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที เซตนี้เราก็ต่อกับแบตเตอรี่โทเจนนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราลองมาดูแบตกันนะครับ เป็นแบตเตอรี่โทเจน หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ ต่อลูกกลมกันสี่ลูกนะครับ เปิดแอร์ เปิดแอร์อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ หมื่นแปดพัน บี ที ยู แอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู เพื่อจ่ายโหลด เพื่อจ่ายโหลดในห้องนี้นะครับ ก็จะมี ตอนนี้ก็จะมีโหลดเป็นเอ่อหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แบบบัลลาร์ดนะครับ มีบัลลาร์ดด้วยรุ่นนี้ ขนาด สามสิบหก วัตต์ แต่เปิดแอร์ตัวเดียวนะครับ ในห้องมีสองตัว แต่เปิดแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะสามารถเปิดได้ตลอดคืนไหม แล้วตอนเช้าเนี่ย ถ้าได้แบตเตอรี่จะลดลงเหลือ จะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ แรงดัน พี วี เอ่อ เดี๋ยวเราลองดูแบตแรงดันแบตเตอรี่นะครับ พี วี ยังมีแรงดันแต่ว่าไม่สามารถจ่ายโหลดมาได้แล้วนะครับ ไม่สามารถจ่ายไฟมาได้แล้ว เอ่อ แรงดันแบตเตอรี่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบจุดศูนย์ โวลต์ จ่ายกระแสออกมาที่ สิบ แอมป์ นะครับ สิบ แอมป์ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า เอ่อ สักประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่ม ถ้าไม่หลับไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาจด record ดูว่า แรงดันแบตเตอรี่จะเหลือที่เท่าไหร่นะครับ เปิดแอร์ เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ ก็อาจจะสัก สามทุ่ม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน แล้วก็สักช่วงเช้าอาจจะเป็น หกโมงเช้า หรือ หรือ เจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ยังเหลือแบตเตอรี่สำหรับจ่ายให้โหลดไหม แล้วเหลือ เหลืออยู่เท่าไหร่ โอเค แล้วลองมาติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ก็เวลา สามทุ่มนะครับ สามทุ่มห้าสิบเก้านาที เกือบเกือบสี่ทุ่มนะครับ จากการทดสอบทดสอบผ่านมาประมาณ สาม ชั่วโมง เกือบเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ ทดสอบเปิดแอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู โดยใช้แบตเตอรี่โทเจน หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ฮาวนะครับ สี่ ลูก เปิดแอร์มาเกือบเกือบสี่ชั่วโมง แรงดันแบตเตอรี่ลดลงไป ถ้าเลขกลมๆก็ สอง โวลต์นะครับ สาม ชั่วโมงใช้ สอง โวลต์ เดี๋ยวเราลองมาดูในช่วงถัดไปว่าแบตเตอรี่เราจะเหลือสักกี่โวลต์นะครับ ในช่วงอาจจะเป็นตอนเช้า หกโมงหรือ เจ็ดโมงเช้านะครับ ลองมาดูติดตามดูว่าแบตเตอรี่เรายังยังเหลืออยู่ไหม แอร์ยังใช้งานมาใช้งานได้ไหมนะครับ ลองติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เวลา หกโมงสี่สิบนาที อุณหภูมิแอร์ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบหก เหมือนเดิมนะครับ จากการทดสอบมาหนึ่งคืนเนี่ย เราก็ดูดูจากค่าที่โชว์ที่หน้าจอนะครับ เมื่อคืนนี้ประมาณ สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง แบตเตอรี่จาก สี่สิบแปด โวลต์ ลดลงเหลือตอนนี้ สี่สิบหกจุดเก้า โวลต์ สี่สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ เราเกิดเราเปิดแอร์กันมาทั้งคืนเนี่ย ก็สามารถทำงานได้ทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เริ่มจะมีไฟมาจากแผงนะครับ พยายามพยายามที่จะทำงานนะครับ เพราะแสงแสงแดดเริ่มมาแล้วตอนนี้ ก็ดูผลกันจากที่ทดลองครับ ก็เปิดแอร์ได้ตลอดคืนนะครับ แต่ที่ว่าแบตเตอรี่ลดลงน้อยเนี่ย ลดลงไป สอง โวลต์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อุณหภูมิเย็นนะครับ อากาศเย็น แอร์ภายในห้องเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักแค่ไหน แต่เข้ามาภายในห้องเนี่ยอุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบหก องศาน่าจะได้นะครับ น่าจะได้ ก็ทดสอบกันให้ดูแล้วนะครับ ว่าสามารถเปิดแอร์ได้ตลอดคืนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตอนหน้าร้อนเดี๋ยวจะลองมาทดสอบกันให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งว่า ผลการทดสอบเนี่ยจะเหมือนกันไหม จะสามารถเปิดแอร์ได้ตลอดคืนไหม ลองติดตามชมกันดูนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ก็มารีวิวกันต่อนะครับ ขณะนี้ก็เวลา สี่ทุ่มห้าสิบสามนาที แอร์ก็ ยี่สิบหก องศาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาวันหนึ่ง วันกว่าๆแล้วนะครับ เมื่อวานเรา test กันตอนประมาณ หกโมง หกโมงเย็นนะครับ เริ่มเปิดระบบทดสอบก็ หกโมง ประมาณ หกโมงสิบเก้านาที ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีของอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เปิดแอร์กันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตอนกลางวันเราก็เปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ทั้งวัน แล้วก็ชาร์จไฟ ใช้ไฟจากแผงเพื่อชาร์จแบตด้วย แล้วก็เปิดแอร์ด้วย ส่วนตอนกลางคืนคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เปิดแอร์กันตลอด ก็สามารถระบบก็สามารถทำงานได้ตลอดนะครับ โดยสรุปก็คือกลางวันเราก็ใช้ไฟจากแผงเพื่อเปิดแอร์และชาร์จแบต ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเราก็เปิดแอร์โดยใช้ไฟจากแบต ก็หนึ่งวันกว่าๆนะครับ ระบบก็ทำงานได้โดยปกติ โดยที่เราไม่ต้องใช้ เอ ซี จากไฟบ้านนะครับ ก็ขอสรุปขอสรุปแล้วกันว่าระบบนี้ ก็สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ไฟ เอ ซี จากไฟบ้านนะครับ เราก็สามารถเปิดแอร์ได้ทั้งวันทั้งคืน โอเค สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับใน Solar Power ครับ ขอบคุณครับ